<coughs> ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายหลานเหลนหลานเต้าทุกท่านวันนี้มาเจอช่องธนคง ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดโอ้โหทำไมมันไปเป็นสตีฟวะ ไม่ใช่ละ โอเคคนก็ไม่เป็นไร ดูหน้าชื่อก่อน โอเค แบบไม่โหลดให้ EP นี้ก็สตีฟสักรอบแล้วกัน EP 6นี้เราจะไปหมู่บ้าน NPC กันนะผมว้าวนอนกันไว้ อยู่นั่นแหละไม่ต้องมา คือแบบว่า ผมทำอัดไปหมู่บ้านเสร็จแล้ว แต่ว่าไฟล์มันหายทุกคน ก็ fail ที่ไฟล์หาย ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวจะพาไปดูหมู่บ้าน NPC คนที่ผม ไปมา รอบก่อน อยู่ใกล้ไหม ไม่ไกลครับ ผมเดินทาง Nether ไป Nether ใช่ไหมสมมติเดี๋ยวผมจะมา งั้น ก็ยกตัวอย่างนะ แค่ดินยกตัวอย่างแทนนั้นนะ ช่วยมา นี่ ครับ อ่ะฮะ สมมตินี่คือประตู Nether นะครับ ดูพิกัดที่ 3 3 3ลงน้ำ97.1สมมตินี้ไปหาร8ใน Nether ใช่ไหมอ่ะฮะ ตรงนี้คือที่ที่เราตั้ง Nether ไป แล้วสมมติ ตรงนี้คือที่ที่เราจะมา 10.92 -34อ่ะฮะ แต่ต้องไกล 1,000 บล็อกนะคุณ นี่สมมติเราก็ต้องเอาด้านบนนั้นไปหาร8ให้หมด แต่ตรงกลางนี่ตัดไปเลย ตรงกลางตัดไปเลยเพราะมันเป็นความสูงความกว้างไม่ต้องสนใจ แต่ที่เราสนใจคือ ไอ้ตรง อันด้านหน้าสุดกับอันหลังสุดนะคน ถ้าอันหลังสุดมันเป็นลบก็ต้องไปจุดลบอันแรก สุดเป็นลบก็ต้องไปจุดลบใน Nether ทุกคน ก็คือเอาไปหาร8เพราะใน Nether 1บล็อก เนเธอร์8บล็อกมีค่าเท่ากับ1บล็อกของโลกชีวิตจริง นะฮะ ก็น่าจะพอเข้าใจแล้วแหละ แล้วผมจะพาไปดูหน้าตาหมู่บ้าน NPC ที่ผมไปมาคน ฮ่อฮ่อ ดิฉันไอ้พวกจมูกใหญ่ ปิดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยทุกคน ปิดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย EP นี้น่าจะมาไวไปไวทุกคนเพราะว่าทำอะไรเสร็จหมดแล้ว ก็นั่นแหละ อือฮึ มาเดี๋ยวจะพาไป Nether เฮ้ย ตรงที่อะไรวะ อากาศหายใจ โอเคก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูหน้าตา อันนี้คือทางที่ผมทำมา สร้างมาเสร็จสรรพมาแล้ว แต่ไฟล์หาย ก็มีร้อยนะมั่งแหละ ท้อเลยทีแรก ทีนี้ก็ต้องมาอัดให้ผู้ชมน่ารักผมดู ฮะ ก็มาตรงนี้ เราคือเส้นทางที่เราใช้รางรถไฟเหมือนกัน ปากกระโห โอเค เดินเข้า ติดก้มหน้า โอเค เราก็ไปเข้าประตู Nether กันเลย ชวับ เข้าไปดิพี่ เดี๋ยวดิ เข้าไป นี่แหละ คือที่ผมมาก่อน คือหมู่บ้านนี้ อุ้ย ใครวะ ยังเหลืออยู่ตัวนึงนะทุกคน แต่ไม่ได้เอาไปก็เอาไว้นี่แหละ เนี่ย ยังมีที่ต่อดินออกมาเลย ติดเองก็ดี แต่ว่า ก็เสียดายคลิปที่อัดเสร็จแล้วก็ ไม่เป็นไร อนาคตก็ต้องเดินต่อไป ก็มาทำคลิปก่อนจะไปโรงเรียนนะทุกคน อนาคตก็ก้าวหน้าต่อไปนะ เราก็ไม่ต้องมาซีเรียสแบบนี้นะทุกคน ถึงว่าทำไปแล้วอัดไม่ได้ ก็ทำใหม่ได้ ถึงแมปจะหายก็ทำใหม่ทุกคน ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสแล้วนะ ไม่มีใครไม่มีความใช้โทรศัพท์อัดได้เหมือนผม ก็บ่นให้ตาม ที่ควรจะพูดแล้วก็ไป เดี๋ยวจะไปหา สมุด enchant เราจะไปอัพฟอร์จูนกันนะ ไม่ใช่ที่เป็นที่เรา โอเค เราก็กลับมาปุ๊บ เราก็จะเอากระดาษไปแล้วบีซี่กัน ผมเราต้องการ10ก้อนใช่ไหม ถ้าถึง10ก็ดีอ่ะ จมูกใหญ่อยู่ไหน ตัวไหนวะ โอ้ย ไปไหน ไปไหน ตัวนั้นแหละคือตัวที่เราต้องการ แล้วก็ทุบเตียงใครวะ โอ้ยใครก็ต้องลงมา นี่ จมูกใหญ่ตัวนี้ใช่ไหม Fortune โอเค Fortune 1 อันนี้ได้ก่อน ขอถึง 10 มันไม่ถึง 10 อะพี่ ไม่เป็นไร ถือว่าเราล็อกอาชีพมันก่อน มันจะไม่มีวันเปลี่ยน เราล็อกอาชีพมันไปแล้วไม่ต้องกลัวทุกคน มานี่ มานี่ โอเค มานี่ โอ้โห โอ้โห ได้ขนาดนี้ครับ โอเค ได้มาห้าก้อนนะ ไดมอนด์ ไปดิ โอเคทุกคน เราก็ไปแลกมันก่อน จมูกใหญ่ มานี่ มานี่ ขอ 10 10 มันขาด โอเค นี่เป็น Fortune 1 ไม่ Fortune 1 Fortune นี่ แลกสมุด ขอสองอัน โอเค เราก็แลก Fortune ได้แล้ว ได้มา Fortune 1 แล้วทุกคน เก็บ เอาไปเก็บไว้ก่อน Fortune Fortune เราก็ได้มา เราก็ดีพอกัน Fortune แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาโพเดียมให้มันก่อน ตัวนี้เอากัน ไปทำอาชีพเกษตรอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวทุกคน เอาออกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนี้มันโดนล็อกอาชีพแล้วนี่หว่า ไปทำเกษตรต้นไม้ โอ้ มันโดนล็อกอาชีพทั้งสอง ไม่เป็นไร เอาตัวนี้ไปแทนนะ โพเดียมไปแล้ว ใช่ไหม มันต้องให้มีตัวเกิดใหม่ ใช่ไหม ไม่เป็นไร คนไม่ใช่อุปสรรค โอเค เอาอะไรมากินวะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเพิ่ม เดี๋ยวค่อยสร้างบ้านให้มันนะทุกคน EP หน้า มานี่ ดิน กูไม่น่าไปเก็บเลย ปึ๊บ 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 โอเคทุกคน มานี่ โอเค คลิปนี้มาไวไปไวนะทุกคน เพราะมันไม่มีอะไรให้ผมทำแล้ว ก็คลิปนี้ใครดูอยู่ผมก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทุกคน คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บหมด